ร้านซีฟู้ดเป็นกระแสมากๆใน TikTok ใช้วัตถุดิบสดใหม่จากชาวประมงพื้นบ้าน สดเหมือนแบบเรือมาจอดตรงนี้เลยอ่ะ ไก่ดูกรอบมากน่ากินเหมือนไก่ป๊อปเลยทุกคน ไม่หรอ ไม่ไหวแล้ว เผ็ดมาก สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคนตอนนี้นะครับบอลอยู่ที่ซอยลาดพร้าวไม่ราดดิราดมันจะเป็นราดหน้าไม่ค่อยได้มานะทุกคนอยู่ซอยลาดพร้าว 87 นะครับเห็นเขาบอกว่าตอนนี้นะมีร้านมาเปิดใหม่เป็นร้านที่แบบซีฟู้ดแบบริมถนนเลย ได้ข่าวว่าแบบดังมากแล้วก็เป็นกระแสมากๆใน TikTok นะครับร้านเขาอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนเราก็เข้ามาจอดรถตรงนี้มีที่จอดรถคือแบบประมาณ10 ไร่นะครับทุกคนสบายมากเขาบอกว่าขายเป็นอาหารซีฟู้ดอาหารทะเลก็คือสดเหมือนแบบเรือมาจอดตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขามีเมนูอะไรบ้างครับไป อ๋อลืมบอกเลยร้านเขานะครับเปิด 5 โมงนะครับ ฉัน ไม่มีเธอร้านเขาใหญ่อยู่นะมีตั้งแบบ 3-4 คูหานะทุกคน1 2 3 4ไป เข้าร้านกันเลยดีกว่าไปหิวละ
มีเมนูในใจไหมวะ
หมึกผัดน้ำดำอย่างเดียวเลยแต่ใส่เสื้อขาวมา ตอนนี้นะฮะอยู่กับพี่เฟิร์นนะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับทุกคนนี่สวัสดีครับโหเมนูเยอะมากครับพี่เฟิร์นแล้วเมนูแบบทุกคนมาที่นี่เขาสั่งกันมีไหมฮะเป็นเมนูอะไร
เมนูหมึกน้ำดำ
หมึกน้ำดำ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะแล้วก็สามชั้นผัดกะปิ
ไก่ผัดเม็ด เอาหมดเลย
ได้
รอคิวนานไหมวันนี้
ไม่นานไม่นาน
ตอนนี้บอลมาประมาณ นี่ 5:30 นะฮะทุกคนก็รอคิวไม่นานมากคนยังไม่เยอะมากคนเยอะตอนประมาณเท่าไหร่ทุ่มหนึ่งเนี่ยครับ
ใช่ค่ะประมาณหกหลัง6 โมงเป็นต้นไปแต่ถ้าวันธรรมดาคนจะไม่ได้เยอะมาก
ร้านเปิด อ๋อแต่ร้านเปิดทุกวันป่ะครับ
เปิดทุกวันค่ะไม่คิดจะหยุด
ไม่หยุดเลยไม่คิดจะหยุดเลย แล้วอยากรู้อย่างนี้คือแบบอาหารทะเลนะเอาเข้ามายังไงอะ
ก็คือรับมาจากชลบุรีค่ะ
แล้วมัน
ก็คือรับมาจากเรือประมงเล็กพวกเรือชาวบ้านเพราะว่าอาหารที่จะได้มาก็คือจะไม่เหมือนกันแต่ละวันแล้วแต่ว่าวันนี้เราได้วัตถุดิบอะไรมาเราก็จะเอามาขาย
ครับ อ๋อ อย่างซาชิมินี่มีทุกวันไหมฮะ
มีทุกวันค่ะ
แต่หมึกผัดน้ำดำไฮไลท์ก็ต้องมีทุกวันเหมือนกัน
มีทุกวัน
อ๋อแล้วอะไรที่ไม่มีทุกวันนะ
เช่นพวกปูนิ่มหอยแมลงภู่เอ็นหอยจอบผัดฉ่าแต่
ปลาฉลาม อ๋อ
มันมีบ่อยอะพี่แต่อยู่ที่ว่าช่วงแบบมรสุมหรือช่วงที่แบบน้ำมันไม่ค่อยดีก็คือจะไม่ค่อยมีของ
อ๋อคือเราเรียกว่าคัดสรรวัตถุดิบแบบสดๆแน่นอนให้ทุกคน
ใช่ ใช่
ไม่ต้องห่วงก็คือถ้าสมมุติว่าแบบไม่สดเราก็ไม่เอามาขายใช่ป่ะอ๋อโอเคแต่ที่แนะนำคือมีหมึกผัดน้ำดำใช่ไหมฮะ
ใช่ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอันนี้ไม่ได้อยู่ในซีฟู้ดเนี่ยฮะ
ไม่ใช่พี่แต่ว่ามันเป็น signature
ผมเป็นน้องฮะ
อ๋อโอเค
ใช่
<laughs>
โอเค signature ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอะไรอีกฮะ
แล้วก็ อะไรนะเมื่อกี้ลืม
อ้าวลืมเลยลืมบทแก
ไม่แต่พี่ลองต้มยำปลากระบอกก็ได้อร่อยเหมือนกัน
ลืมบท ปลากระบอก
ใช่ต้มยำปลากระบอก
เฮ้ยแปลกแปลกเอา
มีต้มยำกับต้มโค้ง
ปลากระบอก ต้มโค้งดิชอบกินต้มโค้งอะใช่แล้วมีแบบไอ้หอยอะไรที่มีไหมฮะหอยเอ็นหอยอะไรอะวันนี้มีไหม
วันนี้มีเอ็นหอยจอบปะ
ชอบกินมากทุกคนเอ็นหอยจอบเอาจริงๆแบบซาชิมิอะหอยเอ็นหอยอะไรอะวันนี้มีไหมหอยเอ็นหอยอะไรอะวันนี้มีไหมคือเห็นคนกินซาชิมิปลาไทยเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบ้างเอาตามที่เราชอบเราเอาเอ็นหอยจอบอีกหนึ่งแล้วกันโอเค โอ้ทุกคนคืออาหาร portion คือแบบใหญ่กำลังดีแต่บางอันก็คือแบบจานเล็กแต่ว่า แน่นนะนึกออกไหมคือน่ากินทุกอย่างสีสันจัดจ้านมากๆนะครับนี่นะฮะวุ้นเส้นชะอมกุ้งครับนี่แล้วก็นี้หมึกผัดน้ำดำน่ากินมากดูดิ โหหอมมากแล้วก็นี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วง180 บาทเท่านั้น
อันนี้เยอะมากนะ
ไก่ดูกรอบมากน่ากินเหมือนไก่ป๊อปเลยทุกคนดูดิ แล้วก็อันนี้หอยจอบผัดพริกขี้หนู เห็นแค่ลูกโดดก็คือน่ากินแล้ว
อันนี้คือหอยจอบเหรอนึกว่าหอยเชลล์
หอยจอบเหมือนหอยเชลล์ไหมแล้วก็อันนี้ก็ดูน่ากินแบบมันแบบดูดิเด้ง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 เลยอ่ะสามชั้นผัดกะปิแล้วก็อันนี้ เป็นต้มโค้งนะครับ
ต้มโค้งปลากระบอก
ปลากระบอกนี่ให้เยอะมากอันนี้ หลังๆชอบกินต้มโค้งมากกว่าต้มยำแล้วอะ รู้สึกว่ามันหากินยากกว่าที่มันอยู่ในแบบบะหมี่กึ่งยี่ห้อหนึ่งอะมีอยู่ signature เลยอะ ขอชิมอันนี้ก่อนเลยผัดน้ำดำดูเข้มข้นมากเลยดูดินี่เขาใส่ใบมะกรูดด้วยนะเพื่อดับกลิ่นคาวของปลาหมึก
ลอง
โอ้น่ากินมากน้ำดำตักดีๆเพราะเสื้อเราสีขาว ยังไม่เลอะนะ
ยัง
โอเคไปเลยครับคำโตๆนะครับนี่น่ากินมากทุกคนดูดิ
อ่ะ
รสชาติแบบ หวานหวานเค็มๆแล้วก็มีความแบบ หอมของเนื้อปลาหมึก ปลาหมึกเด้งมากสดมากจริงๆบอกเลยเจริญอาหารมื้อนี้ไปของหนวดแล้วหน่อย น้ำมันดีมากทุกคน ผัดมาอร่อยมาก โคตรเลย มาต่อกันที่นี่เลยฮะไก่ผัดเม็ดมะม่วงทุกคนดูไก่ดิให้เยอะมากแล้วก็มีพริกหยวกด้วยนะฮะที่จริงเป็นเมนูที่บอลชอบมากเลยนะจริงๆ ไม่หยา เอากลับบ้านมั้ง
ไม่พี่ซื้อกลับบ้านเหรอจะไม่กิน
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงทั่วไปอ่ะ
ครับ
มันจะมีไก่ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบเนื้ออยู่ข้างในนี่เหมือนหนังไก่ทอด
อ่า
โคตรดีแล้วแบบหอมมากแล้วแบบกัดเข้าไปพอมันโดนน้ำราดที่แบบ ไม่ได้แบบแฉะมากเกินไม่ได้แฉะเลยอ่ะดูดิไม่มีน้ำเลยเนี่ยเขาผักจนเคลือบคือมันดีมาก
เคลือบ เคลือบฮันนี่เคลือบน้ำผึ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เคลือบแบบซอสพริกอะไรอย่างเงี้ยแบบ feel บอนชอนน่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วทอดมามันมีความหอมมีความกรอบติดแบบเกรียมๆไม่ไหม้เบาๆอร่อยมาก
อ่า
กินแล้ว
สีดูเผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ดเลยหวานๆมันเป็นพริกเผาแต่ว่าอร่อยมากจริงๆ
จริงเหรอ
confirm ต้องสั่งเมนูที่ต้องสั่งคือไก่ผัดเม็ดมะม่วงกับหมึกน้ำดำอันอื่นคิดว่าก็ต้องสั่งเหมือนกันแล้วแหละ
รออยากลองชิมเนี้ย
ชิมก่อนเลยก็ได้นะ มันชิมตอน insert ไปแล้วเผ็ดมาก ต้มโค้งก่อนมาปลากระบอกนะ ทำถึงต้มโค้งมันจะมีความแบบใส่พริกแห้งเนาะมันจะมีความแบบ ไม่ไหม้เบาๆเหมือนกัน กินคู่กับเห็ดนี่เห็ดอะไรหลินจือเหรอไม่ใช่เห็ดออรินจิมันจะดึบๆหน่อยแล้วก็ซดคู่กับแบบ ผักชีฝรั่งหอมเลย ปกติปลากระบอกนี่หากินยากหรือง่าย
ก็ยากอยู่นะ
ยากเหรอมันก็เลยราคาสูงนิดนึง
ใช่
ทำนี้380แต่กินได้มัน5คน
หม้ออย่าเรียกว่าชามเลย
ปลากระบอกเป็นแบบทอดมันเนื้อแน่นดีนะแล้วก็ไม่คาวเลย เผ็ดอยู่นะต้มโค้งพอหยุดกินอ่ะเผ็ดพอกินเรื่อยๆอ่ะไม่เผ็ดทุกคน
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องซดต่อ
อย่าหยุดอย่าหยุด
นะฮะ อย่าหยุดอย่าหยุดไป ใครชอบรสชาติ แบบครบรสเผ็ดเปรี้ยวเค็ม ต้มโค้งตอบโจทย์มาก ขอคั่นด้วยไก่ก่อนแล้วกัน ได้ยินเสียงปะ
อ๋อไม่ไม่อยู่กู
กรอบมาก อ๋อมาอยู่นี่ลืมโทษ
ไม่อยู่ ไอ้เคยชินอ่ะ
ชินไง เราเปลี่ยนไงเราเปลี่ยน กัดให้ฟังใหม่ ไก่อย่างเดียวแบบข้าวนิดข้าวแทบไม่มีไง ถ้าคนที่แบบดูอยู่ตอนนี้ก็จะรู้ว่ามันไม่ได้กรอบแบบ ฟันแตกหรือกรอบแบบ หนังไก่ทอดมันจะกรอบแบบเคลือบนึกออกไหมมาหมูผัดกะปินะฮะทุกคนน่ากินมาก
น่ากินจริง
นี่ดูดิกับข้าวเขาน่ากินทุกอย่างเลยเว้ยแล้วแบบประเด็นคืออร่อยทุกอย่างที่กินมาตอนนี้นะ
สีสันน่ากินนะ
ใช่ นี่ทุกคนดูดิ
โชว์เหรอโชว์เหรอ
โชว์ดิน่ากินมาก บอกว่าเขาคิดมาละ ว่าต้องเป็นหมูสามชั้นแบบนี้เท่านั้นมันลงข้างบนอ่ะไอตรงหัว
ใช่ เขาไปผัดเฉย
feeling เหมือนเยลลี่กินแล้วแบบเคี้ยวสู้ฟันหนึบหนึบ อร่อย
ๆเขาเอาไปผัดเฉยๆอันเนี้ย
กะปิไม่เหม็นเลยที่สำคัญบอกว่าคนที่ไม่กินกะปิอ่ะสามารถกินได้เดี๋ยวให้พี่ทิงลองเป็นอีกเสียงหนึ่งดูว่า ปกติพี่ทิงแบบค่อนข้างที่จะไวต่อแบบพวกนี้กว่าบอล แทบไม่มีกลิ่นเลย
อืม กะปิเขาอ่ะไม่ได้เค็ม
อ๋อ
นึกออกไหม
ใช่
เขาไม่ได้เค็มกลิ่นไม่แรงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรากินง่าย กลายเป็นเมนูนี้อร่อยดี
อย่างนี้อร่อยกว่ากินยัง
ยัง
โอ้โห ของแท้เนี้ยกินพริกกว่านะตักให้ กินไหมพริกหยวก
กินได้กินได้
พูดเลยกินแล้วหยุดไม่ได้ มันเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงที่ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน
เขาทอดจนแห้งจนกรอบ
เจริญอาหารเอาจริงอาหารไทยอร่อยสุดในโลกแล้วทุกคน ใครรู้สึกเหมือนบอลกดไลค์มาเยอะๆนะฮะ
ไก่
มาเราจะไม่หนีนะฮะเมนูนี้วุ้นเส้นผัดชะอมนะฮะ นึกว่าผัดกระเทียมกับพริกนะทุกคนดูดิโอ้โหทุกอนูคือพริกกับกระเทียมครบหมด
เอ้ยเรายังไม่ได้ลองเลย
หมึกผัดน้ำดำอร่อย แต่บอลสำหรับตอนนี้ที่บอลให้นี่เลยไก่ผัดเม็ดม่วงไฮไลท์ของเขาจริงๆ นี่ บายครับนี่ กลิ่นชะอมกับพริก ชัดมากหอมแล้วก็เผ็ดเผ็ดเลยแต่ชอบที่วุ้นเส้นเขาหนึบหนึบด้วยแล้วก็กุ้งค่อนข้างสดมากทุกคน แต่เผ็ดเมนูนี้เผ็ด หนีไม่ได้เขี่ยพริกไม่ได้ด้วยบอลว่าอาจจะต้องสั่งเผ็ดน้อยถ้าคนที่แบบไม่ชอบทานเผ็ดมาก เผ็ดเผ็ดเลยเผ็ดสุดแล้วมั้ง
เผ็ด
ยังไม่เจอนั้น
เหรอ
ดูพริกดิ
อันเนี้ยตอนที่เขาทำที่เข้าไปถ่ายอ่ะกล้องเกือบไหม้ไฟลุกเลย
ใช่ไฟลุกเลย
อันนี้เหรอ มาเจอกันฮะหอยจอบ บอลกำลังคิดอยู่บอลกินพริกดีไหม ลองสักหน่อยแล้วกันไม่เป็นไรหรอก ทั้งที่เผ็ดอยู่แล้วนะตอนนี้ไม่เป็นไรบอลสู้มา นี่เวลากินก็อย่างนี้นะฮะทุกคนนี่เราก็ตักขึ้นมา ไปพร้อมกัน คือสำหรับบอลอ่ะเผ็ดนะแต่ว่าบอลรู้สึกว่าเขาทำมาให้กินคู่กัน มันมีความหอมของพริกขี้หนูเนี่ยแหละอยู่ในหอย
อ่า
ซึ่งดีมากแล้วแต่พอกัดเข้าไปอ่ะมันยิ่งเพิ่มขึ้นทำให้มีรสชาติมากขึ้นแล้วตัวหอยอ่ะมันมีความหนึบความเด้งสู้ฟัน มันจะต่างจากหอยเชลล์หอยเชลล์เนื้อจะแบบไม่หนึบเท่านี้ไม่แน่นเท่านี้
อ่า
เนี่ยมันจะหนึบเห็นป่ะดูดิตัดแบบหอยเชลล์มันจะปุ๊บขาดเลยนึกออกป่ะอันนี้จะแบบ เนี่ย
กรึบกว่า
เนี่ยเห็นป่ะ แต่ว่าบอลพักพริกไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้ไม่ไหวแล้ว ขอกินน้ำปลาหมึกหน่อยนะ
แต่ว่ามันเป็นเผ็ดที่หยุดกินไม่ได้ปะ
เผ็ดที่หยุดกินไม่ได้เพราะมันอร่อยแต่ว่า
นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปตอบอะไร
หยุดแป๊บหนึ่งก็ดี เผ็ดมาก
หยุดตรงไหน
เนี่ยเขาให้มาทำจิ้มกับอะไร
นี่ไง
เหรอ
ใช่
ลองใหม่ซีฟู้ดเขาข้นมากทุกคนดูดิ เขาปั่นละเอียดเลย
เขาลืมไข่น้ำปะ
มา จะเพิ่มความซีฟู้ดมากขึ้นแบบทะเลมากขึ้น
ชอบไหนแบบไหนมากกว่า
ชอบแบบธรรมดาไม่ใส่มากกว่ารู้สึกว่ารสชาติมันขัดกันไปหน่อย
ไม่ไข่ใช่
ก็รวมๆนะครับทุกคนทั้งหมดอ่ะ มันว่าที่ชอบสุดอ่ะทุกคนน่าจะรู้แล้วคืออะไรไก่ผัดเม็ดมะม่วงไม่ใช่อาหารทะเลเลยแต่ว่าอาหารทะเลก็คือ สดหมดทุกอย่างเลยแล้วก็บินออกมาทั้งหมดนะครับ6อย่างรวมน้ำด้วยรวมเก๊กฮวยด้วยรวมน้ำแข็งด้วย 1,360 บาท โอเคนะถ้าหาร3เรามากินกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็เท่ากับคนละ340 บาทเองโอเค กับแบบ วัตถุดิบขนาดนี้ดีขนาดนี้แล้วไม่ต้องแบบ
และอยู่ในกรุงเทพด้วยนะ
แล้วอยู่ในกรุงเทพไม่ต้องไปแบบถึง
ต่างจังหวัด
ชลบุรีต่างจังหวัดอะไรเงี้ยได้กินอาหารที่แบบสดๆแบบนี้บอลว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก โหทุกคนบอลว่าร้านนี้นะครับเป็นแบบ the must อะคือต้องมานะครับใครที่แบบ อยู่ประเทศไทยนะ <laughs> ต้องมาลองกินร้านนี้สักครั้งหนึ่งนะครับบอลว่าคุ้มค่านะครับราคาเอ่ยปริมาณเอ่ยแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยครับใครที่สนใจมากินนะฮะก็มากันได้ครับกับร้านฉันนะฮะอยู่ซอยลาดพร้าว 87 นะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับตั้งแต่ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงนะครับถึงเที่ยงคืนทุกวันนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนมาลองชิมจริงๆนะครับเมื่อกี้คุยกับรุ่นพี่ที่แบบสนิทกันเขาบอกว่าฉันจัดมาแล้ว4รอบร้านนี้
แต่ว่าดีจริง
โอ้โหแสดงว่าเด็ดจริงนะครับก็บอกว่ารสชาติแบบครบรสอร่อยทุกอย่างจริงๆครับก็อย่าลืมมากินกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้Eatguideด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย